ขอเชิญเจ้าภาพผู้มีบุญ ประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์ อนันตชัย ณ บัดนี้
ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรสุนทรินทร์จันทนา กัลยาณมิตรปราโมทลัคนาพิชนชัด กัลยาณมิตรอังสนากิติชาติวรกุล กัลยาณมิตรสุชา กัลยาณมิตรสุธาวานิสัมพันธ์ กัลยาณมิตรวีรศักดิ์พดุงตรันตกูล กัลยาณมิตรธนาพรพรสุขสว่าง กัลยาณมิตรสุภาพรพดุงตันตกูล กัลยาณมิตรบุญยรัตน์ภัทราเรืองริน กัลยาณมิตรสิริยาดาวนากุล กัลยาณมิตรหทัยรัตน์วิทยาเบญจาง กัลยาณมิตรณัฐวดีกุลสุสิริไพบูลย์ กัลยาณมิตรวีรดีลิ้มสิริเศรษฐกุล กัลยาณมิตรบุปผาสุรกิติดำรง กัลยาณมิตรชูศักดิ์กัลยาณมิตรชูศักดิ์วิโรจนพงศ์ กัลยาณมิตรสุชาติกิติชาติวรกุล กัลยาณมิตรอาทิตยากองผาสุข กัลยาณมิตรธนทัศน์พดุงตันตระกูล กัลยาณมิตรกรทวัฒน์กาญจนานุกูลพงศ์ กัลยาณมิตรพัชรินทร์ทวนทอง กัลยาณมิตรอาภาพรสุหิรัญยวานิช กัลยาณมิตรอรพินลิ้มธนานุรักษ์ กัลยาณมิตรรัตนาพรธานันท์ กัลยาณมิตรด็อกเตอร์จันทรแสงสุวรรณวาว กัลยาณมิตรอมรวรรณฉันทไกรวัฒน์ กัลยาณมิตรด็อกเตอร์ณัฐพรภัทรโชติอนันต์ กัลยาณมิตรเด่นพงษ์ชาวงศ์ กัลยาณมิตรนวรัตน์ไตรทิพย์พานิช กัลยาณมิตรมานิดาศรีฤทธิชัย กัลยาณมิตรผุสดีวรปัญญาวงศ์ กัลยาณมิตรมานพเขามาก กัลยาณมิตรโชติวิทย์สอนสุวรรณ กัลยาณมิตรพันนีวณิชยางกุรานนท์ กัลยาณมิตรสรีระเพ็ญโอทกานนท์ กัลยาณมิตรเพชรสิริ หานธรรมรักษ์ กัลยาณมิตรทวีพรตันสงวน กัลยาณมิตรเพ็ญศรีมุทาโร กัลยาณมิตรสมชัยธรรมภูสิทธิ์ กัลยาณมิตรพัฒพิชชาภูลเพชรินทร์ กัลยาณมิตรวดีเต็งประเสริฐ กัลยาณมิตรสุมาลีตั้งสัจจานุรักษ์ กัลยาณมิตรราตรีดวงแก้ว กัลยาณมิตรสุนิดาชาวงศ์ กัลยาณมิตรประสงค์จันทรากุลสิริ กัลยาณมิตรธนวัฒน์พันธสุพร กัลยาณมิตรกมลรัตน์ใต้ธงชัย กัลยาณมิตรณคุณพันธสุพร กัลยาณมิตรบัวทิพย์โนนใหม่ กัลยาณมิตรชุติมากระตุเริก กัลยาณมิตรดาวเรืองพาณิชย์ประเสริฐ กัลยาณมิตรพรจันทร์พดุงกุล กัลยาณมิตรดนัยนิติธรรมชาวลิต กัลยาณมิตรมยุรีพิริยะนนทกุล กัลยาณมิตรศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์วิชัยเอกทักษิณ กัลยาณมิตรสุจิตราทองแดง กัลยาณมิตรภักทิพารัตนาพันธ์ กัลยาณมิตรยงวุฒิรัศมี กัลยาณมิตรคณิษฐาต่วนชะเอม กัลยาณมิตรสมหมายพันพาณิชย์ กัลยาณมิตรกิติชัยสิริสุขชัยวุฒิ กัลยาณมิตรพัชริยาไทยทวีไพศาล
ขณะนี้ ผู้แทนลูกหลานคุณยายผู้มีบุญ กำลังขึ้นสู่แท่นประกอบพิธี จุดเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อบูชาพระรัตนตรัย เนื่องในวาระ พรรษาแห่งการบรรลุธรรม เรียนเชิญทุกท่านพนมมือขึ้น น้อมนำใจกลับมาตั้งไว้ณศูนย์กลางกายฐานที่7ยังจิตให้เลื่อมใส ในคุณแห่งพระรัตนตรัย อันไม่มีประมาณ ยอดนักสร้างบารมีผู้รักการสร้างบุญทุกท่าน พระพุทธโอวาทแห่งพระบรมศาสดาของเรา ได้มีปรากฏในขุททกานิกายคาถาธรรมบทว่า พืชแม้น้อย ที่หว่านแล้วในเนื้อนาดี ย่อมมีผลไพบูลย์ ชาวนาก็ปลาบปลื้มฉันใด ทานเล็กน้อย ที่บุคคลทำในบุญญาเขต แด่ท่านผู้มีศีลมีคุณธรรมที่มั่นคง ย่อมอำนวยผลไพบูลย์ ยังผู้ให้ ให้ชื่นชมยินดีฉันนั้น เพราะพลานุภาพแห่งบุญที่บังเกิดขึ้น จากการบูชา บุคคลผู้ควรบูชานั้น แม้เครื่องบูชาจะเป็นของน้อย แต่ทว่า ย่อมยังประโยชน์ไพศาล ส่งผลเกื้อกูลให้แก่ผู้บูชา ได้เข้าถึงฐานะอันเลิศ มีสมบัติอันเลิศบังเกิดขึ้น อย่างน่าอัศจรรย์ ดังเรื่องราวการบูชาของอุบาสกผู้มีปัญญาท่านหนึ่ง ย้อนไป เมื่อ 94 กัปที่ผ่านมา ในคราวที่พระสิทธัตถะสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไป มหาชนพร้อมใจกัน ยกพระสรีรกายแห่งพระตถาคต ขึ้นสู่จิตตกาธาน อุบาสกท่านนี้ ได้จุดดวงประทีปหนึ่งดวง น้อมสักการะบูชา ด้วยใจที่เลื่อมใส แล้วตรึกระลึกถึงพระพุทธคุณอันยิ่งใหญ่ตลอดคืน ด้วยอานุภาพแห่งประทีปเพียงดวงเดียวนั้น ส่งผลให้ท่าน เข้าถึงฐานะอันเลิศ ทั้งในมนุษยโลกและเทวโลก ไม่เคยพลัดไปสู่อบาย เมื่อบังเกิดในทิพยกาย ก็มีรัศมีที่รุ่งโรจน์โชตนาการ ล่วงรัศมีของทวยเทพทั้งหลาย มีประทีปอันอำไพแสนดวง ส่องสว่างอยู่รอบกาย มีทิพยจักษุ มองเห็นได้โดยรอบ100 โยชน์เนืองนิด ภูมิภาคที่ขรุขระ ย่อมราบเรียบ ความมืด ย่อมไม่ปรากฏต่อท่าน ครั้นมาบังเกิดในโลกมนุษย์ ก็ได้บุญญาฤทธิ์ที่พิเศษกว่ามนุษย์ทั่วไป สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา ทั้งยังได้บรรลุอมตะธรรมเป็นสมณเณรอรหันต์ ผู้ทรงอภิญญา มีทิพยจักษุที่บริสุทธิ์ในวัยเพียง4 ขวบเท่านั้น นี้คือประวัติชีวิตอันงดงาม ของพระอรหันตเถระ ผู้มีนามว่า พระเอกทีปิยะเถระ แม้การจุดเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อน้อมบูชาแด่พระรัตนตรัยในครั้งนี้ก็เช่นกัน ย่อมยังผล อันน่ามหัศจรรย์ให้บังเกิดขึ้นแก่เรา ตลอดกาลนาน
ชยันโต โพธิยามู เลสกยานังนันทิวันทโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตาปาลังเก สีเสปทวิโปคะเล อภิเส เก สัพพพุทธานัง
อังคัม
ปันโตปโมทติสุนาคาตังสุมัง
คลัง
สุป ภาตังสุโหนทิตังสุขโน
สุโม
โหนโตจะสุยินทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมัง
ปณิ
ติเตปทาคินาปทาคินานิกตวานลพัน
ตัน
เทปทาคิเนชยันโต โพธิยามูเลสักยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโป
งคะเล
อภิเสเกสัมภพุทธานังอาคาป โตปโมทติสุนัขขันตังสุมังคลังสุป ภาตังสุโหนทิตังสุขโนสุโมโหนโตจะสุยิทัง
พระม
จาริสุปทางกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินัง
ปทาง
คิ
เมื่อชวาลาแห่งเทียนใจอันโชติช่วง ในพรรษาพิสุทธิ์ พรรษาแห่งการบรรลุธรรมครั้งนี้ ได้เรืองโรจน์ขึ้นแล้ว ขออานุภาพแห่งการบูชาคุณของพระรัตนตรัย และมหาปูชนียาจารย์ ผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ จงเป็นบุญศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์ มีเดช มีอานุภาพ ดลบันดาลให้ลูกหลานทุกคน เข้าถึงฐานะอันประเสริฐ ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ที่สุดแห่งคุณสมบัติ ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุข มรรคผลนิพพาน ตลอดกาลนาน ขอแสงประทีปอันโชติช่วง จงเปี่ยมด้วยพลานุภาพ ส่งผลให้มีสมบัติอัศจรรย์บังเกิดขึ้น ไว้ใช้สร้างบารมีได้อย่างเต็มที่ ไม่มีบกพร่อง ขอให้พรรษานี้จงเป็นพรรษาแห่งความสว่างไสว ให้ลูกหลานคุณยายได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน มีพระธรรมกายสถิตมั่นเป็นหลักชัย
วิชโย
ได้ตามติดและติดตามมหาปูชนียาจารย์ สร้างบารมีตลอดไป ทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
อาคัมปันโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปัมพาตังสุโหนทิตังสุขโน
สุโมโหน
โตจะสุยิทังพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาคินัง
ปทา
คินานิกตวานลพันตาเทปทาคิเน